Have made some new friends แปลว่าอะไรลูก I have made some new friends แปลว่าฉันได้เพื่อนใหม่ครับ Made แปลว่าทำ some แปลว่าบ้าง new แปลว่าใหม่ friend แปลว่าเพื่อน ฉันได้ทำเพื่อนใหม่บางคนนั่น แปลว่า อย่าแปลว่าฉันได้ทำนะ แปลเอาใจความก็คือฉันได้เพื่อนใหม่นั่นเองนะครับ นี่คือสำนวนภาษาอังกฤษ อย่าแปลว่าฉันได้ทำเพื่อนนะเสร็จเลยนะครับ คนละความหมายกันเลย ก็ขอฝากนักเรียนนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ที่โรงเรียนไหนได้ใช้หนังสือ XS 3 คือหนังสือภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้ที่โรงเรียนไหนใช้อยู่ ถ้านักเรียนเปิดมาเจอนะครับ เป็นคลิปของคุณครูอภินันท์นักเรียนสามารถกดติดตามนะครับ subscribe ได้สองช่องทางนะครับ คือช่องทางแรกทางเพจใน Facebook นะครับ ชื่อเพจว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ แล้วก็ช่องทางที่ 2 คือช่องทางของ YouTube นะครับ ชื่อช่องว่า krunan Channel นะครับ KRUNAN ครูนัน Channel CHANNEL นะครับ นักเรียนก็จะสามารถติดตามดูไลฟ์สดหรือดูคลิปย้อนหลังได้ตลอดเวลาทุกหน้าเลยนะครับ คุณครูนำมาสอนให้ทุกหน้า ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ สโลแกนของคุณครูเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. โอเคนะครับ คุณครูเริ่มทำสัญลักษณ์ไม่รู้มองเห็นไหม พวกเราโอเคอยู่ คนเขียนก็คือลอร่าอายุ 15 ปีนะครับลอร่า 15 ในที่นี่คืออายุนะครับนะ15 เนี่ย ไม่ใช่รอบเอวนะครับ <laughs> ใส่มุกบ้างคุณ ส่วน legends ตัวนี้แปลว่าตำนานนะลูก ตำนาน ตำนานนี่ไม่ใช่ว่าตำแป๊บเดียวอะไรไม่เกี่ยวกันนะ เล่นมุกบ้างคุณครูนะครับ ตำนานคือเป็นที่เล่าขานกันมานะครับ ไม่ใช่นั่งตำอยู่นานหลายชั่วโมงไม่เกี่ยวกัน <laughs> เล่นมุกบ้างเล่นมุกบ้าง
งานชักผ้าเมืองตรังนะครับ ขายไก่ทอดนะครับ วันนี้ขายดิบขายดีนะครับ จะหมดแล้วครับ เหลือไก่อยู่4 ชิ้นนะครับ ไก่ยำเหลืออยู่3ถ้วยนะครับถ้วยแค่10 บาทเองนะครับ ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ขายนะครับมะม่วง10 บาทนะครับฝรั่ง10 บาทนะครับถั่วต้ม20จะหมดแล้วนะครับ ขายดิบขายดีครับวันนี้นะครับ งานชักผ้าเมืองตรังนะครับถ่ายทอดสดนะครับ อยากจะให้เห็นบรรยากาศนะครับ วันนี้ลูกค้าเดินก็เยอะเหมือนกันนะครับครับเอาไหมลูกครับ เหลือกี่ชิ้นแล้วไก่ยำก็เหลือ10 บาทนะครับไก่ยำ10 บาท จะปิดร้านแล้วนะครับ ไก่ทอดกี่เส้นครับผม10 บาทครับชิ้นละ10 บาท This is a book นี่สุดยอดเลยพี่ชายเราเนี่ยเห็นไหม This is a book เนี่ยเป็นหนังสือออกฟอร์ดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเราเรียนภาษาอังกฤษกันป.5 นะครับ ผมป.5 นี่เขียน A ถึง Z ไม่ถูกนะครับ คุณครูตียังจำได้เลยนะครับ เด็กป.5 เดี๋ยวนี้โอ้โหถ้าเด็กที่เรียนเก่งนี่